วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.เขต 5 ได้ลงพื้นที่ภาคเหนือ ตรวจสนามฟุตซอลโรงเรียนจำนวน 39 แห่ง ซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้างถึงเกือบ 100 ล้านบาท แต่ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจสอบแล้ว สนามฟุตซอลหลายแห่งกว่า80%กลับไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ติดตามจากรายงานของคุณกรรณิกาด้วงแพงค่ะ
พื้นสนามฟุตซอลของโรงเรียนบ้านพระนั่งดิน ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ซึ่งมีขนาดความกว้าง 23 เมตร ยาว 43 เมตร ปูด้วยแผ่นพลาสติกอะคริลิก เริ่มหลุดร่อนเป็นบริเวณกว้าง บางชิ้นอยู่ในสภาพพองชื้นและมีน้ำขัง ซึ่งสนามฟุตซอลแห่งนี้เป็นหนึ่งใน 14 แห่งในจังหวัดพะเยา ที่ได้รับงบประมาณแปรยติเมื่อปี 2555 ให้ดำเนินการก่อสร้างสนามฟุตซอลให้กับเด็กนักเรียนและประชาชน โดยใช้งบประมาณแห่งละ 2,500,000 บาท
จากการตรวจสอบสนามฟุตซอลแห่งนี้นะคะ พบว่านะคะยางสังเคราะห์ที่นำมาปูส่วนใหญ่เริ่มหลุดร่อนไปตามสภาพการใช้งานนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายางสังเคราะห์ที่นำมาปูครั้งนี้นั้น จะใช้ในสนามฟุตซอลในร่มเท่านั้นค่ะ
ไม่แตกต่างจากสนามฟุตซอลที่โรงเรียนอนุบาลบ้านโทกวาก อำเภอเมืองพะเยา ที่พื้นสนามปูด้วยพลาสติกโพลิเมอร์ ซึ่งบางจุดพลาสติกหมดอายุการใช้งาน กรอบและแตกหัก แต่ก็ยังไม่มีการซ่อมแซม เนื่องจากหมดสัญญา หลังการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ได้เรียกอาจารย์มาสอบสวน และตรวจสอบเอกสาร เจ้าหน้าที่ระบุว่าการตรวจสอบสภาพสนามในแต่ละพื้นที่จะพบปัญหาที่แตกต่างกัน โดยสนามฟุตซอลที่ก่อสร้างในปีงบประมาณ 2555 ส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถใช้การได้ บางแห่งหมดระยะประกันซ่อมแซมไปแล้ว
ภาพรวมแล้วเนี่ยผมเห็นว่าการใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยนะครับใน อัตราประมาณ2.5 ล้านกับโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลเนี่ย จะเป็นการใช้เงินงบประมาณที่ไม่คุ้มค่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาที่โรงเรียนจะพบต่อไปก็คือว่า จะหาเงินที่ไหนมาบำรุงรักษา
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนในการจัดซื้อจัดจ้าง เมื่อถูกแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับงาน และเบิกจ่ายงบประมาณ ก็ได้ลงชื่ออนุมัติไปตามหน้าที่เท่านั้น
ไม่มีส่วนไม่เห็นเงินเลยครับ คือไม่เห็นเงินเลยหมายความว่าหลังจากเราตรวจรับเสร็จเราก็ส่งเอกสารไปให้ต้นสังกัดต้นสังกัดก็ออกเช็คไปให้ผู้รับเหมาก็จบ
วันเดียวกันนี้ เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสนามฟุตซอลในจังหวัดแพร่ น่าน เชียงราย รวม 39 แห่ง ซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้างเกือบ 100 ล้านบาท ซึ่งแต่ละแห่งมีสภาพสนามคล้ายกัน หลังการตรวจสอบ ทางเจ้าหน้าที่จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน และสอบสวนทางคณะครู ก่อนรวบรวมเรื่องทั้งหมด รายงานให้ปปท.ในส่วนกลางต่อไป กนิกาด้วงแพง รายงาน